สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะ วันเรา
ตอนนี้นะคะเรากำลังไปเซเว่นนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งที่เรามาโรงเรียนนะคะ พูดสิ
หนึ่งธันวาแล้วนะคะกำลังจะสิ้นปีแล้วแกคือแบบ
หนึ่งทำมาแล้ว
กำลังจะจบมสามแล้วด้วยมันเร็วมากเลยอะดราม่าอีกแล้วเออตอนนี้เรากำลังไปหาคุณปายกับคุณไอซ์นะคะ
จะขึ้นมสี่
อยู่ที่อเมซอนค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เป็นเวลากี่โมง
แล้วเราก็ เอ่อ
กี่โมงคะ
ก็ประมาณเจ็ดโมงครึ่งค่ะ
เจ็ดโมงครึ่งค่ะเออ
เจ็ดโมงครึ่งเออ
นาฬิกาทิพย์นะคะ
ใช่กำลังซื้อของ
ใจเย็น
หนาวมากหนาวมาก
มึงขาวมากเลยหมายถึงมึงอะขาวมากเลย
มึงมึงมึง
ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าโรงเรียนแล้วนะคะ ที่กำลังเดินไปเซเว่น
ใช่ค่ะ
แขนกูก็มีอยู่แค่นี้เนาะเข้ามาดิ
ไม่มีเพื่อนปล่อยผม ตาเขียว
เราก็อยู่กันในเซเว่นแล้วนะคะ กินอะไรดี
กินไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ดูดูเอา ก็คือน้ำตาลได้แล้ว
อืม เรายังไม่ได้เลย
เร็วมาก
แหม
มันจะหิวแต่มันก็ไม่หิว
ใช่ไหม ก็คือไม่รู้จะกินอะไร
เรากินแซนด์วิชนะคะ เฮ้ยเราปะขนตามาด้วยแหละเห็นไหมคะ
มันชัดมาก เห็นนี่เห็นเห็นสวย
ก็แบบสวยค่ะ
เอ่อ
เอ่อ ก็คือโดนทิ้งอีกแล้วค่ะ จากที่ไปเซ็นก็โดนทิ้งนะคะ รอบนี้ก็โดนทิ้ง บอกจะไปรอข้างนอกสรุปคือเดินกลับโรงเรียนไปแล้วค่ะ
ออกมาคือไม่เจอแล้วค่ะ
ใช่ งง
ไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ตามถนน ระวังระวังฝนตกพ่อ
ค่ะ ก็เดี๋ยวเจอกันนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
เราเจอคนที่ทิ้งแล้วนะคะ
คนไม่รอนะคะ
นี่พวกเธอทำไมไม่รอฉัน นี่ค่ะ หน้าคนที่ทิ้งเรานะคะ คุณพิง คือเราแบบ
นี่นะคะ อีนี่นะคะมันแต่งตัวดี สู้มันเข้าไปสู้มันเข้าไปค่ะ
นางทัวร์ดี
เฮ้ยมึงไม่ไม่ทำไมเจ้าพาพวกมึงจะไป
ฟิวโดดเรียนหนึ่งแต่ก็ไม่ใช่นะคะทุกคนเราเป็นเด็ก
เราไม่ได้โดดเรียนนะคะทุกคนเราขออนุญาตคุณครูแล้วทำทุกทำเรื่องทุกอย่างแล้ว
หรอ จริงเหรอคะ
พอเราคุณครูกลับมาเห็นมึงขออนุญาตกูตอนไหนตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไป ร้านเช่าชุดกันนะคะ
มาเดี๋ยวกูยกให้
มันมันสวัสดีค่ะ
<laughs> คนก็จะบอกเฮ้ยอันนี้แขนยาวจังวะ
สวัสดีค่ะทุกคน น้องเอ๋ย
ไอ้น่ะ
นี้เราก็รอเวลาร้านเช่าชุดเปิดนะคะก็เลยมานั่งรอที่
โตลุงค่ะ
โอเคฮะ
โตลุงค่ะ
เดี๋ยวเรา โอเคไม่มีอะไรหรอก ตอนนี้เราก็นั่งทำข้อสอบกันอยู่
นั่งบนพื้นค่ะ
ที่ไม่รู้ว่าจะมีขี้หมาหรือขี้เยี่ยวฮะ ขี้หมาหรือเยี่ยวหมาเออขี้หมาหรือเยี่ยวหมาโอ๊ย
ตัดนะช็อตนี้ตัดลงนะ เรากำลังนั่งทำข้อสอบภาษาอังกฤษที่ยากที่สุดในโลกค่ะทุกคน มึงยังจะโทรหาร้านอยู่ไหมกูจะได้ให้มัน
จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังเรียนสังคมอยู่นะคะ
แต่ว่าอาจารย์ไม่เข้าก็เลยต้องเรียนออนไลน์นะคะ อุ้ย moment ค่ะ moment moment ดูนะคะ moment ค่ะ
เออ
เออ
เขากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันนะคะ
ก็ ก็คือคู่นี้แบบว่ากำลังมีแบบ something อะไรบางอย่างกันอยู่นะคะ
เออ
ก็รอลุ้นนะคะว่าเพื่อนจะแบบ
วิกล้องน่ากลัวมาก
<laughs> ค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันตอนเที่ยงเนาะ แต่ว่า ตอนเที่ยงเราคงไม่ได้ลงไปเพราะว่าเขาให้อยู่ในห้องนะคะ
ใช่ เขาให้สั่งอาหารมากินแล้วก็ให้ตัวแทนลงไปเอานะคะ
ใช่
อุ้ยดำมาก
ตอนนี้คุณฟิล์มคุณก๊อฟแล้วก็คุณปายยังไม่กลับโรงเรียนเลยนะคะ
โอ้อีพีปรับแสงหน่อยนะ ก็คือโดดเรียนอ่ะ
เขาเรียน เขาเรียนออนไลน์
แต่คือเราเป็นแบบเด็กดีไง แบบ
เออใช่ไหม
เรียนที่ห้องนะคะ
ใช่
โอเคค่ะ เจอกันตอนเที่ยง พักเที่ยง บ๊ายบาย
ตอนนี้เราก็กำลังรอรถ สองแถว เพื่อไป คอนโดแห่งหนึ่งแต่เรามาจนจะเที่ยงแล้วยังไม่มีรถเลย
เหตุเกิดจากเพราะมาเช่ารองเท้า
งงมาก ก็คือไม่ใช่รองเท้าแต่ไม่ได้ดูข้อมูลเพราะร้านเขาอยู่อุดรก็ไปเสียเปล่ามาก
ผิดเพราะอีฟิล์มค่ะ อืม
ก็คือนั่งกันอีกแล้ว
นิสัยนั่งข้างถนน
เอาขันมาวางนี่ใช่เลย
นิสัย ฮะ
เอาขันมาวางนี่ใช่เลย
เออ ไปเอาขันมาวาง
<laughs> ร้อนมาก รู้สึกไงบ้างกับ ดวงช่วงนี้
โอ้มึงดูอาหารแพนแพนแพนไปนู่นค่ะ ต่อแถวกันมายาวเหยียดเลยค่ะแต่ตอนจะขึ้นนี่ไม่มีสักคัน
อืม
พอพอจะเดินไป พอจะเดินไปก็คือรถมา
คอฟฟี่โอ้ยลมแรงมาก ค่ะมาทักทายกล้องหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
น่ารักจังเลยอ่ะ เห็นแค่แบบรูขุมขนก็รู้ว่าน่ารักอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่คอนโดนะคะ เราจะพาฟิล์มมากินข้าว แล้ววันนี้ฟิล์มก็จะนอนกับเราค่ะ เราจะพาฟิล์มมาเก็บของ
ยาก
วันนี้เราจะไปต้นตาลกันด้วยนะคะ เราจะไปกินย่างเนย แล้วเราจะมาถ่ายตอนกินให้ดูนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ สรุปก็คือกินโรงอาหารค่ะ ไม่ได้กินบนห้อง เพราะว่าเราขี้เกียจขึ้นไป เพราะว่าเราอยู่ชั้นสี่แบบ เดินเหนื่อยมากขี้เกียจเดิน
อ้าวสวัสดีค่ะ ไอติมทอด
อุ้ย
น้ำเปล่า
ตอนนี้เราไดเอทอยู่นะคะ
เปล่า ว้าวไง ไม่ใส่แมสอ่ะ
อุ้ยลืม อุ้ยลืมอ่ะ เออ เดี๋ยวเจอกันบนห้องนะคะ ปิดคลิป
ตอนนี้เราก็อยู่โรงเรียนกันแล้วนะคะ หลังจากที่อยู่คอนกอปประมาณ
สามสี่เลยเด้
เราไปตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเที่ยงเลย
นั่นแหละค่ะ ก็เพิ่งมา แสดงว่าเรามาโรงเรียนตอน
เลิกเรียนค่ะ
เลิศ แต่เราก็เรียนอะไรอยู่นะคะ ไม่
เรียนอยู่
ไม่ใช่ว่าไม่เรียนนะคะ เรียนอยู่คือเรียนนะคะ ไม่ใช่เรียนอยู่ของกระเทย โอเคค่ะ ตอนนี้เรากำลังขึ้นห้องไปเรียนคาบสุดท้ายนะคะ อย่าว่าเราไม่เรียนนะคะ เราเรียนออนไลน์อยู่ เรียนอยู่ของคนปกติ ส่วนแป้งเมคอัพ
มั่ว อ่ะ เริ่มเลยค่ะ
โอ้ยความเมา
อะไรเนี้ย
ขอให้เราได้ รู้แนวทางว่าภาษาไพทอนนั้นเป็นยังไงนะครับ เวลานำไปใช้ใช้ยังไงครับ อ่าถ้าเรา
อ๋อบุญ
จังเลยเรียนเยอะมาก
ฟิล์มพูดว่าอะไร
น้อยทำไมต้องเป็นคนแบบนี้ใส่ร้ายชิบหายเดี๋ยวฟาดด้วยไม้เซลฟี่เลย
ทำตัวน่ารักแอบเบลใสๆแต่ข้างในแบบ
อะไร ฮะ
สวัสดีหัวฟูมาก โอเค
สวัสดีค่ะ
เรากำลังเอ้ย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  ที่รัก โอ๊ยเขินนะ
คลิปนี้มึงอยู่นิ่ง
แฟนเราค่ะ
ๆมึงดูลมด้วยค่ะ มันมาด้านนี้อะ
เราจะไม่แกล้งแป้งกัน แป้งถอดแมสออกก่อน ถอดแมสออกก่อน แป้งกูอยากดูเลยปากมึง มึงได้ทาลิปไหม
ไม่ได้ทา
ไหน โอเค
ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็อยู่บนซิตี้บัสนะคะ เรากำลังจะไปต้นตาลเพื่อไปกินย่างเนยกับเพื่อนๆกันนะคะ เราก็อยู่ที่ ถนนค่ะ ตอนนี้แสงสวยมาก ก็ไปเจอกันที่ย่างเนยเลยนะคะเขาจอดไกลมาก
จอดเลยมาก ซิตี้บัสจอดไกลมาก
มาก มากแบบมาก สวัสดีค่ะ ทุกคน ตอนนี้เราอยู่กลางถนน เรากำลังจะเดินไปต้นตาลแล้วข้ามถนนมาหลายอันมากมีแบบถนนใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ค่ะ ก็คือรถเยอะมากน่ากลัวสุด
เป็นถนนใหญ่อ่ะ ที่เป็นสี่แยกอ่ะ ทุกคนน่ากลัวมากเลยอ่ะ
ให้ถนนสี่เลนอ่ะ
เราวาไปต้นตาลกันเถอะนะคะ
นี้เราก็มาถึงต้นตาลแล้วนะคะ เรากำลังไปหาพิงกี้
ลลี่และไอซี่นะคะ
และไอซี่ ที่ร้าน
เพนเล็บอันดานะคะ ใครอยากมาทำเล็บทำได้นะคะร้านนี้ทำสวยมากและร้านดีมากค่ะ อยู่ที่ต้นตาลนะคะพิกัดค่ะ
และ และเขาไม่ได้จ่ายค่ะ อยู่ในนั้นเอ้ย
อยู่ไหมเอ่ย
มันไม่เห็นเราอะ
อยู่ไหมเอ่ย เราเข้าไปได้ปะ
ไอซี่ เสร็จแล้วเหรอ แรกนะคะ ไหนดูสิ
แต่โชว์โชว์โชว์เดโบ
ยา ยา ยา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  เพลงเก๋มาเข้าห้องน้ำนะคะ เริ่มเลย เอาละค่ะ เราจะมาสัมภาษณ์พิงกี้กันนะคะ วันนี้เปิดเทอมวันแรก
ค่ะ
รู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกว่าก็ ก็ดีค่ะ ได้มาเจอเพื่อนๆ
อ่า
แต่ก็นอนอยู่บ้านก็ดีค่ะ
อ่า
ขี้เกียจตื่นค่ะ
อ่า อุ้ยผู้ชายเสื้อขาว มึงอุดหนุนเขาสักสักสักตัวไหม
เขามาไวจังวะ มึงเขาวาร์ปได้ปะ ทำไมเขามาไวจัง
แต่ละคน
สักตัวไหมคะ
โอเค เห็นแล้ว ถ่ายเห็นแล้ว แล้วก็ เดินส่งผู้ชายหนึ่งแมตช์นะคะ
อ้อมนิดนึง
มุมประจำ อุ้ยรอดอยู่นะอันเนี้ย
ได้อยู่ก็ใส่แมสไง
สวยเลย
สวย
เราก็ทำเล็บเสร็จแล้วนะคะ
แล้วนะ
คริสต์มาส
คริสต์มาส
คิดมาก
อีดอกเดินไปเถอะ
พี่มี่อยากโดนด่าอีกไหม
อยู่ทางนู้น
ระวังรถนะคะ
ยังเลยอยู่ทางนู้น
มึงขยับมาสิควาย
เดินค่ะเดิน ทางนู้นเลย
อ๋อติดกันขนาดนี้ง่ายกูสิงมึงไปเลยไหมล่ะ
เออพูดอีก
อุ้ยเหม็นบุหรี่
พูดอีก
อะไร ขากูยิ่งสั้นๆอยู่
<laughs> ช็อตเด็ด
เป็นไรกับกู ไม่เห็นเลยอ่ะ
ย่างเนยอยู่ไหนวะ
อุ้ยกูลืมเอาแมสมาใส่เป็นรองเท้าก็ได้
โอ้ยเหนื่อย
มากันยังไง
ตากล้องดีเด่น
ฉัดทองพรุ่งนี้ ยังไม่ได้ทำเลยอ่ะ
ฉัดทอง
ฟิล์มเหนื่อยไหม
เจ็บตีนมากกว่า
เอ้ยตรงไหนเนี่ย ข้างในอยู่ตรงไหน
ถ้ากูเอาแมสมาใส่เป็นรองเท้าอ่ะมันจะได้ไหม
สวยนะสีในกล้องจะไม่สีในกล้องไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยอ่ะ
เอามาผูก
เดี๋ยวคราวหน้ากูมาแก้มืออะครั้งนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ ข้างหน้าเดี๋ยวเจอเลย
เจออะไร
เจอเลย
จะทำอะไรกัน
มันไม่ตอบเปิดใช่ไหม
ทำเราดำ
โอ๊ย
คิดถึง เอ ไอ แต่ก่อนปะ
ทำไมหรอ
ดูเป็นลูกกูอ่ะแบบ
ใครทำให้เรากลายเป็นคนแบบนี้เอ่ย
สังคมแวดล้อมเลยเออ
เออสังคมแวดล้อมนะสัง
เออตัวเองมันจะเปลี่ยนไปเอง
แหม อย่ามาทำมาเป็น อย่ามาอย่ามา แบบนะพูดกูมึงเลยพูดกูมึงเลยใครพูดวะใครเป็นคนบอกวะ
ไม่รู้กูกูไม่
พูดกูมึงก็ได้อึดอัดเนี่ยพูดอะไรแบบเนี้ยเคืองจัง
กูพูดเขา เขาตัวเองก็แบบ คนไทยๆนะ
ไม่แต่ก่อนกูพูดแบบเราเราแก่ๆระวังเหยียบหมา นินทาดูดูพวกนี้มันเป็นคนที่นินทานินทาชาวบ้านไปทั่ว
มึงสรุปอยู่ไหนอะ
อยู่ไหนคะ
เอาแล้วกูเดินไปแบบไม่มีจุดหมายเนี่ยนะ
อยู่ทางนู้นอีกแล้ว
อยู่แถวนี้แหละอ๋อ
โอ้ ย อี โอ้ย เหนื่อยอุ้ยเล็บพัง
อยู่ เอ้ย ฆ่ามันเลยไอ้ฟิล์มอะมึงทำให้กูเด่นสิ
มึงอยากกินไดโนเกียว
ทำให้กูเด่นเออเออ
เออ อุ้ยอีเชี่ย
เจ็บเจ็บ
อุ้ยหัวชน
เจ็บมาก
อุ้ยฟิล์มอุ้ยฟิล์มอีควายอีควาย
เหี้ยได้แล้ว ได้แล้ว
สัตว์แม่งเอ้ยเจ็บเลยอีชาติหมา
โอ้ย
อีฟิงอีหัวแข็งเอ้ย
เราทำภารกิจสำเร็จแล้ว ไม่เป็นไรนะ กอดน้องเราไหม
ไม่โว้ย
เราขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจ
เฮ้ยอันนี้ทำตอนการงานมสองเฮ้ยน่าเจ็บมาก
อุ้ยสวยเหรอ
กลางหัวเลยอ่ะ
เคนกลางหัวเลย เออกูกูเพิ่งเห็นคลิปที่เลือดข้างในสมอง ใน TikTok
โอ้ยอีไอ เจ็บพิงกี้มึงต้องมาโดนอะ
ลืมกดถ่าย สวยมากทำน้ำใหม่หน่อยลืมกดถ่ายเมื่อกี้
เอาอีดอก
ปาร์ตตัดลง ยังไงคะกับคนที่มาเสิร์ฟเตาให้
คนนั้นสามคนนั้นหล่อมาก
ที่สุด
สามคนนั้นคือดีแล้วน้ำตาลก็คือโป๊ะไม่ไหว
จริง
แบบหยิกแบบเออ
แบบอย่างเงี้ยอันนี้สมมติว่าเอาตั้งกล้องก่อน
แบบ
เพื่อเห็นภาพ
ระวังมันหกมึงมึงกูกลัวมันหกอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ๋อ
ไอ้เต็มเต็มแล้วมันวีน
ถือว่ากูกูกูเป็นมึงแล้วมึงเป็นน้ำตาล
กูเป็นน้ำตาลเหรอ
ทุกคนต่างคนต่างเลิกลัก
เอาเอาสองข้างหลังหนึ่งสองสามทางซ้ายก่อน
ไม่เข้ากับเพลงเลย ยังไงคะคุณตาล
วันนี้ก็จะมาต้มก่อนนะคะ ก็คือจะใส่ผักใส่เส้นลงไปนี่
นี่นะคะ นี่อ๋อ
นี่เออ ใส่ไปเลยนะคะ
อ๋อ
ก็นี่ค่ะ เออ
โอ้ที่สุด คุยมึงน่าอีทไม่ไหว
น่าอีสมากเอ่อ
จริงๆที่สุด
ต่อไปก็จะใส่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะ เนย
เออ
ใส่ลงไปในหม้อนะคะ เฮ้ยแต่ว่าเออ
ในกระทะ
ในกระทะ แต่เรายังไม่มีตะเกียบกับช้อน
เรายังไม่เอาเหรอ
คือเรา เรา คือ คือเราลืมหยิบมาเหรอ ใช่
มึงน่าอีทมาก
อีจริงๆ หรือ หรือว่าเราควรไปเอาของ หรือ หรือว่าเราจะแกะกุ้งรอ
กุ้งมีกุ้งด้วยเหรอ
นี่ไงคะ
วิมึงตัวใหญ่ไม่ไหว
เราจะแกะรอไหม
แกะเราสิคะ
เราเสียสละแกะก็ได้
โอเค ไอซี่ไหวไหม คือติดกระทะไม่ไหวตอนเนี้ย นี่คือที่เราแกะได้นะคะ ก็คือได้เท่านี้
อยากกินหมูต้ม
อุ้ย น่าอินมาก
พี่มี่ มึง มึงสุกยัง
ฮะ
อันล่าสุดเลยนะมึงลงเถอะสักอัน เราถ่ายไปเยอะมาก อยากกินเห็ด
แบบ
จังเลยอ่ะ ขอได้ไหม
ไม่ถ่ายแล้ว
ขอหน่อย
ถ่ายกูเลย น่าอิดมาก อันนี้ก็คือถ่าย story สิบยี่สิบครั้งแล้วยังไม่ได้ ยังไงเพื่อนสาว
ร้อน
อันก่อนหน้านี้โอ๊ย
<laughs>
sorry
ยังไง
เซฟยัง
เฮ้ยกล้องพิงสวยวะ
ไม่มั่นใจกูสวยเองหรือเปล่ากูสวยเองหรือเปล่า
พิงกี้ ยังไง
อร่อยมากอ่ะ
โอ้พี่ยังไง ร้อนเหรอ อุ้ยน่าอินมาก โอ๊ยใครมาต้องกินกลางคืนคือแบบ โอ้ย
เอาตก
ดู
เป็นไงคะ จุยซี่น่าอีทมาก
ที่สุด
อ่ะ กินค่ะ
เดี๋ยว เพิ่งร้อนร้อน
มาโรงเรียนวันเดียวที่เสียเงินเยอะมาก
อร่อยไหมวะ
อร่อยมาก แตกแบบน้ำแตกในปาก
อืม <laughs>
ละลายในปาก เป็นไงคะ กุ้งอร่อยไหม
ก็กุ้งอะค่ะ
คุณก๊อฟคะ เป็นไงคะ
อร่อยค่ะ แล้วก็ร้อนมากด้วยค่ะ
อ่ะค่ะ กินค่ะ
ไม่ให้กูเป่าหน่อยเหรอ
เอาค่ะ เป่าค่ะ
เรียบร้อยจังเลยค่ะ
เป็นไงคะ
อร่อย
คุณพิงค่ะ
เผ็ดนะคะ healthy
อ่ะ เริ่มเลย อืม อร่อยใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เมื่อกี้มันหลุด ไม่สามารถขึ้นรถได้เป็นเลยวะ โบ อ่ะไปแล้วเหรอ
รู้สึกดีอ่ะเวลาพิมพ์อ่ะ
ไม่ไม่ได้โทรเล็บเลยทำไมเหรอ มีอะไร
ก็ไม่ได้โชว์เท่าไหร่
มีอะไรเหรอ
ไม่ได้โชว์
ก็ไม่ได้โทรมาดีสวัสดีพี่มาดี
สวัสดี
อ่ะหวัดดีหวัดดี
สวัสดี ก็ไม่ได้โทร
หวัดดี
ไม่ได้โทรเลย
ไม่โชว์
สวัสดีค่ะ
ปกติ ปกติ
สวัสดี
ดูปากนัชชานะคะ ดูปากนัชชานะคะ ว่าไม่ได้โชว์เล็บเลยค่ะ ว่าไม่ได้โชว์เท่าไหร่
ไม่ได้โทรเล็บเลยค่ะ ไม่ไหวอ่ะ เอ้ย อิ่มค่ะ ตอนนี้
ไม่ไหวแล้วทุกคน อิ่มมาก แกจะแกล้งฉันเหรอ
เออ
นี่นะคะคนแกงดูหน้าคนแกงไว้
ปวดขี้
อุ้ย
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะกลับบ้านแล้ว
เราเพิ่งกินย่างเนยกันเสร็จนะคะทุกคน
ใช่ ตอนนี้คุณไอซ์ก็กลับไปแล้วหนึ่งคน เหลือแค่นี้นะคะ
ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ปัง ปิดท้ายนะคะก็คือมาเลือก
สีอะไรดี สีนี้สวยกว่า
ซื้อกระเป๋า น้ำตาลเอาไหน
ไหนบอกจบคลิปแล้ว
อันนี้ค่ะ น่ารัก
ก็คือเป็นส่งท้ายไง
เป็นไงคะ
ส่งท้อย
สรุปก็คือ
โป๊ะค่ะ คือเขาไม่เป็นแฟนกันวะเขาแต่งตัวเหมือนกันเลย
เขาเป็นชุดนักเรียน
เอาเหรอ
มึงมันดูออกนะว่าเราถ่าย
เหรอ น้ำ อุ้ย ไวเลน ลงไวเลน สู่ช่วง
แต่งจอย
ยา
ล้อมล่ะ
อันยอง